สวัสดีค่ะ Welcome to Nina Life in Sweden นะคะ คนอีสานพลัดถิ่น กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นีน่าจะพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ ในช่วงระหว่างที่เรารอลูกค้าค่ะ ตามกันมาดูเลยค่ะ
One, two, three, come on!
หนึ่งสองสาม สามไฟมาเพลงพร้อม ดนตรีนั่นคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใส นั่นคือ จิตใจที่สดใสเสรี ยอดผู้ติดตามจากคือกำลังใจให้ต่อสู้ไป อย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มี จากท่านผู้ชม ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนีน่าจะพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ของร้านในช่วงระหว่างเรารอลูกค้านะคะ เชิญค่ะ นี่จ้ะย่างลงไปก็สิเป็นทะเลเด้อพี่น้อง เดินลงไปก็จะเป็นทะเลนะคะ ถ้าเดินไปทางนี้ก็จะเป็นสี่แยกจ้า ตรงนี้จะเป็นสี่แยก อันนั้นเพื่อนบ้านค่ะ แกเพิ่งมาสั่งไปสามกล่อง <laughs> อ่ะเดี๋ยวพาเดินไปสี่แยกว่ามีอะไรบ้าง หนาวแล้วพี่น้องหนาวแล้วอู้เย็นเย็นเย็นช่วงระหว่างรอลูกค้าเด้อนี่น่าสิพาย่าง มาเบิ่งรอบๆนี่สี่แยก ถ้านั่นก็สิเป็นร้านค้าพี่น้องร้านน้อยๆเป็น ร้านนี้น่าจะอยู่ใกล้ร้านค้า จ้ะ เห็นไหมนี่ ร้านเราอยู่ตรงนั้นนะคะ Nina Thai Food A Taste of Thailand พี่น้อง นี่จ้า ตอนนี้บ่ายสามโมงแล้ว พระอาทิตย์ตกเย็น เร็วพี่น้องเดี๋ยวนี้ห้าโมงครึ่งก็ตกแล้ว เวลาจะมืดลง วันละห้าถึงสิบนาที มืดลงมืดลง อ้าว พาย่างลงไปทะเล เห็นบ่น่ะ เห็นบ่น่ะร้านนี่นาตั้งอยู่น่ะ ร้านตะแงงตะแงงอยู่นั่นจ้ะ แม่ค้าบ่อยู่บ้านแม่ค้าบ่อยู่ร้านเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่จ้ะพี่น้องข้างล่างก็สิเป็นรถ รถขายอาหารนี่นาจ้ะคันมองขึ้นไปก็สิเป็นสี่แยกกันบ่ที่นีน่าช่วยอั่นโชว์ให้เบิ่งตะกี้จ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่ล่ะเบิ่ง พาย่างไปเบิ่งทะเล บรรยากาศร่มรื่นพี่น้องโอ้ยเงียบเงียบอันนี้ ตอนนี้บ่ายสามแล้ว ลุงคิดสิฮู้บ่น้อเฮียย่างมา สิเดินลงไปทะเล มาพี่น้องมา เดินไปชมไปดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ สิพาย่างไปทะเลพี่น้อง ลงไปมันสิเป็นท่าเรือจ้ะ ช่วงซัมเมอร์เขาเจ้าสิเอาเรือมาจอดไว้อยู่นี่ แล้วก็มีแคมปิ้งพร้อมอยู่หม้องมีแคมปิ้ง ย่างขึ้นไปแม่นบ่พี่น้องย่างขึ้นไป คันย่างขึ้นไปก็สิไปพู้น มองไปนะ แม่นบ่มองไปก็สิเห็น เป็นวัดไทยอยู่หม้องรถนี่น่าเห็นบ่จ๊ะ นั่นล่ะจ้ะพี่น้องอยู่สี่แยกพอดี ดักไว้เลยพี่น้องดักสี่แยกไว้เลย ให้ลูกค้าไปกินอาหารไทยหลายๆ ตรงนี้ก็สิไปทางเอ่อ ป้อมปราเอ่อปราการนะคะ มีอายุประมาณสามถึงสี่ร้อยปีค่ะเดี๋ยวมื้อใดหยุดนี่น่าสิพาไปเดินชมพี่น้องงามงาม มันเป็นป้อมปราการ เห็นบ่พี่น้องเห็นปราสาทบ่นั่น ป้อมปราการนะคะอยู่ที่เกาะนี้ค่ะ มีแต่หินเด้พี่น้อง เป็นนักโทษของรัสเซียเป็นคนสร้างจ้ะ สร้างป้อมปราการอยู่หม้องนี้เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่น่ะเดี๋ยวนี้นาซูมให้เบิ่งเด้อ งามงาม นี่ มีอายุประมาณสามถึงสี่ร้อยปีนะคะเพื่อนๆ อ้าวเดี๋ยวพาเดินชม นี่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ ท่าเรือนี้นะคะ นักท่องเที่ยวก็มาจอดแล้วก็ใครที่อยู่บนเกาะนี้ก็มาจอดจ้ะ แล้วก็จะเสียค่า จอดจะมีค่าเช่าที่จอด ที่จอดเป็นล็อกไผล็อกมันพี่น้อง ดี ช่วงซัมเมอร์นี่นามาตกปลานี่เหรอจ๊ะ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องพุ่นน่ะ เอ้ยบรรยากาศ ฝั่งพุ่นก็สิเป็นในเมือง ฝั่งทางนั้นก็สิเป็นอีกเกาะหนึ่งจ้ะพู้น พู้นมองตรงไปสิเป็นอีกเกาะหนึ่ง เป็นในเมืองจ้ะ เบิ่งบ้านเขาหลังน้อยๆ น่ะ ย่างลงมาไกลอยู่เดะพี่น้อง บ้านร้อยบ้านน้อยรังนี้สุขีเสียจริงสุขใจสมใจทุกสิ่งเป็นจริงดังปรารถนา บ้านน้อยรังนี้สุขีจริงๆเห็นลุงคิดไหมคะ เห็นลุงคิดไหมอะลุงคิด say hello หน่อย อ่าลุงคิดย่อบาย่อบาย่อบา ดุกติก <laughs> เป็นยังไงคะเพื่อนๆ นีน่าพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะบริเวณร้าน นี้มาแล้วห้า ห้าถึงสิบนาที ไม่ได้บอกลุงคริสด้วยแกจะรู้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ช่วงรอลูกค้าค่ะ สวยไหมคะข้างหลังเห็นไหมวิว อุ้ย นีน่าฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจ ให้นีน่าได้มีแรงทำ คลิปต่อไปค่ะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เย็นแล้วค่ะอากาศ เริ่มหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปกันเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายเด้อเพื่อนๆเด้อพ้อกันใหม่จ้า